เมื่อวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพล ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว นำรถยนต์บรรทุกน้ำ พร้อมน้ำดื่มสะอาดระบบ อาร์ โอ จำนวน หกพัน ลิตร ไปเติมลงในถังบรรจุน้ำ ที่โรงเรียนบ้านทนงรัฐราษฎร์ ตำบลปราสาททนง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เพื่อช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มและภัยแล้ง โดยการเติมน้ำให้กับโรงเรียน เป็นจำนวนหนึ่งเที่ยว รวม หกพัน ลิตร ซึ่งจะนำไปใช้ผลิตน้ำอุปโภคบริโภค เพื่อความสะดวกและบรรเทาความเดือดร้อนของเด็กนักเรียน และประชาชนในพื้นที่ต่อไป การช่วยเหลือครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของกองทัพไทย ในการสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น และสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมโดยรวม ในการช่วยกันฝ่าฟันวิกฤตภัยแล้งที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ในนามของตัวแทนโรงเรียนบ้านทนงรัฐราชวิทยาก็ต้องขอบพระคุณนปพห้าสี่ที่วันนี้ได้นำน้ำดื่มมามอบให้โรงเรียนก็จะใช้ดื่มใช้บริโภค และก็หลาย ๆ อย่างก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก
ขอบคุณมากค่ะ